สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ไม่เช้าเท่าไหร่สายแล้ว วันนี้นะคะมีนี่มาโชว์ มีนี่มาโชว์ อันนี้คือข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด รถไถมาให้รถไถไปก่อนเสียงจะเบา อันนี้คือข้าวโพด ข้าวโพดฮอกไกโด ข้าวโพดญี่ปุ่นที่แม่แหลมปลูก ไม่เยอะอะค่ะ ไม่กี่ต้น วันนี้ได้มีผลแล้วนะคะ มีผลแล้วชิมแล้วอร่อยมาก กินดิบๆเหมือนน้ำนมหวานๆมันๆ คืออร่อยอร่อย ก็เลยจะมาใส่ถุงนะคะ จะใส่ถุงเก็บใส่ตู้เย็นไว้ ที่สวนเหลือไม่เยอะ ถ้าเยอะนี่จะส่งให้ทุกคนชิม แต่ มีแต่ คือหนอนจะเยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อช่วงประมาณ10กว่าวันที่ผ่านมา มีฝนตก หนอนมาเจาะแบบนี้ค่ะ หนอนเจาะ ข้าวโพดทำให้ฝักข้าวโพดนะไม่ค่อยสวย อันนี้คือหนอนเจาะนะคะนี่ จะมีฝักที่สมบูรณ์อยู่ไม่กี่ฝัก อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ อร่อยค่ะ อร่อย ไม่เคยกินจริงๆนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้ลองชิม ข้าวโพดอันนี้ ข้าวโพด ญี่ปุ่นนะคะ มี ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ ส่งเมล็ดพันธุ์ มาให้แม่แหลมลองปลูกดู ก็ไม่เยอะอะค่ะ เมล็ดพันธุ์ไม่เยอะ ลองปลูกดูก็น่าจะปลูกได้ดีอยู่นะคะ อันนี้คือหนอนจะเจาะนะคะนี่หนอนจะเจาะ แต่ว่าระยะเวลาที่แม่แหลมปลูกนะมันช้า ถ้าเป็นช่วง ปลายกันยานะคะ ต่อตุลา ช่วงนั้นจะเป็น ช่วงที่ ชาวบ้านนะคะ จะปลูกพืชหน้าแล้ง ปลูกพืชหน้าแล้งที่ดินเนี่ยยังมีความชุ่มอยู่ โดยเฉพาะดินที่เป็นดินห้วยประสาน จะมีความชุ่ม ก็จะปลูกช่วงนั้น แต่นี่เราปลูกช้านะคะ มันเข้าหน้าแล้งแบบ มันจะพ้น หน้าหนาวแล้วด้วยซ้ำนะคะ ที่แม่แหลมปลูกนะก็เลยจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นี่ค่ะ มีกี่ฝัก นี่ค่ะ จะตรงปลาย นี้จะถูกหนอนเจาะ เราไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ แบบธรรมชาติปลูกธรรมชาติจริงๆ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ก็ลองปลูกดูไม่เคยปลูก เคยปลูกแต่ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวาน ซูเปอร์สวีทที่ไปเอาสวนผู้ใหญ่นะคะ จะข้าวโพดเหลืองๆไปนะ อันนั้นก็หวานนะ ปลูกหน้าแล้งนี่จะหวานข้าวโพดจะหวาน ถ้าปลูกหน้าฝนนี่ก็จะรสจืดๆหน่อย จะไม่เหมือนกันนะคะ รสชาตินะแตงโมก็เหมือนกันแตงโมหรือว่าพวกแตงต่างๆ ถ้าเราปลูกหน้าแล้งอ่ะจะรสชาติหวาน ถ้าปลูกหน้าฝนน่ะ น้ำบวมจะเยอะ จะทำให้แบบจืดๆไม่ค่อยหวาน อันนี้หวานมากค่ะ ชิมไป 2-3 ฝักละ อร่อยเลยค่ะ การันตีว่าอร่อย เป็นครั้งแรกที่ได้ชิม ก็เลยเอามาโชว์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อน เอาใส่ถุงไปแช่ตู้เย็นไว้ จะกินวันละฝัก เดี๋ยวจะเอาไปให้ผู้ใหญ่ชิมด้วยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าขอชิมดูหน่อย ถ้าอร่อยเดี๋ยวปีหน้านะคะ ไปปลูกตรงนั้นน่ะ ตรงที่ที่ผู้ใหญ่ที่พวกเราไปเอาข้าวโพดนั่นแหละ ไปกับแม่แบมอ่ะ ดินตรงนั้นจะสวยนะคะ ดินผู้ใหญ่ตรงนั้นจะสวย ถ้าปลูกก็น่าจะงาม นี่ค่ะ จะใส่ถุงไว้แบบนี้ จะใส่ถุงไว้ น่าจะได้อยู่2ถุง เดี๋ยวตอนเย็นแช่ตู้เย็นไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไปให้ผู้ใหญ่ชิม อันนี้จะไม่สมบูรณ์ อันนี้หนอนจะกินนะคะนี่ หนอนจะกินแหว่งหมดเลยนะ มีตัวหนอนอยู่ด้วยนะคะ เมื่อเช้าอะ ตรงนี้ นี่นะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยละ เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น กินเย็นๆนี้น่าจะแบบ ชื่นใจมาก เพราะว่าหวานๆ อร่อยค่ะ การันตีว่าอร่อย <coughs> เดี๋ยวปีหน้านะคะ จะลองปลูกแบบ สักครึ่ง สักหนึ่งงาน จะลองปลูกสักหนึ่งงาน จะปลูกแต่ ช่วงปลายเดือนกันยา น่าจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์ นะคะ แต่อร่อยอร่อย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ข้าวโพดหวานฮอกไกโด ยังมีอีกนะคะ อยู่ที่สวนแต่มีไม่เยอะละ เพราะว่าหนอนลงเยอะ ตาถิงบอกว่าหนอนลงเยอะ ข้าวโพดหวานที่ปลูกด้วยกันนะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า พอฝนตกแล้วศัตรูพืชจะเยอะมาก นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ